สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ ความคาดหวังและแรงกดดัน เป็นสิ่งที่บางครั้งพวกเราไม่ชอบนะครับ และก็ไม่อยากเจอด้วย ขอพระเจ้าเมตตาเราเมื่อเราต้องอยู่ในความคาดหวังและแรงกดดัน ที่เราจะอยู่ภายใต้ภาวะนั้น โดยอยู่ในการปกป้องของพระเจ้า ให้เราก้าวไปทีละก้าวด้วยการจดจ่อจับจ้องที่พระเจ้า และเดินต่อไปด้วยสันติสุขในการทรงสถิตของพระเจ้าด้วยกันนะครับ ในพระธรรมฮีบรูบทที่ 13 ข้อ 20-21 ขอพระเจ้าแห่งสันติสุข ผู้ทรงนำพระผู้เลี้ยงแกะยิ่งใหญ่ คือพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าของพวกเราขึ้นมาจากความตาย โดยโลหิตแห่งพันธสัญญานิรันดร์ ทรงให้พวกเราเพียบพร้อมด้วยสิ่งดีทุกอย่าง เพื่อที่จะทำตามพระทัยพระองค์ โดยทรงทำงานในเราให้เกิดผลเป็นที่พอพระทัยในสายพระเนตรของพระองค์ทางพระเยซูคริสต์ ขอพระสิริจงมีแด่พระองค์สืบๆไปเป็นนิจ อาเมน พระเจ้าทรงเป็นผู้นำพระพร นำความสุขมายังจิตใจของเรา ในทุกสถานการณ์ ในทุกสภาวะ เราจะมีทุกอย่างที่ต้องการพร้อมแล้วสำหรับการงานข้างหน้า ผลลัพธ์จากการงานจะเป็นอย่างไร ให้พวกเราไว้วางใจในพระเจ้านะครับ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นจะเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระเจ้า เพียงแค่เราต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด ด้วยความตั้งใจที่สุดครับ พี่น้องครับ จากวันนี้ไปยังจะมีอีกหลายสิ่งที่เรียกร้องและกดดันเรานะครับ หากความคาดหวังและความกดดันยิ่งมากขึ้นในชีวิตมากขึ้นเท่าไหร่นะครับ ความช่วยเหลือที่มาจากพระเจ้าก็จะยิ่งมากขึ้นด้วยนะฮะ เมื่อเรามองว่าโอกาสแบบนี้นะครับ คือโอกาสที่เราจะได้เรียนรู้ที่จะพึ่งพิง พึ่งพาในพระเจ้าผู้ทรงสร้างเรามาด้วยความรักนะครับ ในพระธรรมสดุดีบทที่ 29 ข้อ 11 ขอพระยาเวห์ประทานกำลังแก่ประชากรของพระองค์ ขอพระยาเวห์ทรงอวยพระพรประชากรของพระองค์ให้สมบูรณ์พูนสุข พี่น้องครับ ขอให้พระเจ้านำให้ใจของเราอดทนที่จะรอคอย ในขณะที่พระเจ้ากำลังค่อยๆเปิดหนทางข้างหน้า ให้เราไว้วางใจในพระเจ้า เตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมที่จะตามการทรงนำของพระเจ้าด้วยกันนะครับ พี่น้องครับให้เรามาอธิษฐานด้วยกันครับ พระบิดาเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับความกดดัน ขอบพระคุณพระองค์สำหรับความคาดหวัง และแรงกดดันต่างๆที่เข้ามาในชีวิตของเรา สิ่งเหล่านั้นทำให้เรายิ่งรู้ว่าพระเจ้าทรงอยู่กับเรา และพระองค์นำเรา และพระองค์ช่วยปกป้องและคุ้มครองจิตใจของเราให้ผ่านทุกเรื่อง ในความคาดหวังนั้น และความกดดันที่มีมาในชีวิต เราสามารถจะทำทุกอย่างได้ดี เพราะเรามีพระองค์เป็นผู้นำ และมีพระองค์เป็นผู้คุ้มครองจิตใจของเรา ขอพระเจ้าเมตตาที่จะประทานสันติสุขที่เกินความเข้าใจที่โลกให้ไม่ได้ ผ่านทางพระวิญญาณของพระเจ้าที่จะทำให้เรารู้สึกสัมผัสถึงการทรงสถิตของพระเจ้า ขอพระองค์ทรงโปรดที่จะให้ความอบอุ่นกับเราในวันที่เราถูกกดดันอย่างหนัก ขอพระเจ้าเมตตาที่จะนำให้เราจดจ่ออยู่ที่สันติสุขที่อยู่ในพระองค์ จดจ่ออยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้า พระองค์เจ้าข้าวันนี้เราเปลี่ยนทัศนคติของเรา พระองค์เจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์ไม่ว่าพระองค์จะนำเราไปเจอกับอะไรก็ตาม เรารู้ว่าเราจะผ่านได้ด้วยพระองค์พระเจ้าผู้ทรงสถิตอยู่ในเรา ขอพระเจ้านำที่ทุกอย่างที่ของเราจะเต็มด้วยความสมบูรณ์พูนสุข ขอพระเจ้าเมตตาที่เราจะเป็นพระพรเหนือทุกคนที่อยู่รอบตัวเรา พระองค์เจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์ ขอบพระคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงโปรดเตรียมทุกอย่างไว้ล่วงหน้าอย่างดีแล้ว ขอพระเจ้าเมตตาที่เราจะอดทนรอคอยการทรงนำของพระเจ้า ขอพระเจ้าเมตตาที่เราจะมีความอดทน และก็มีความมั่นใจในการรอคอยแผนการของพระเจ้า และเชื่อว่าทุกอย่างในชีวิตของเราที่เกิดขึ้นเต็มด้วยสันติสุข ทุกอย่างที่เกิดขึ้นสุดท้ายจะกลายเป็นดี เราขอบพระคุณพระองค์ อธิษฐานทูลขอพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ กับพระธรรมนำชีวิต โดยผมวุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ